วันนี้ผมจะพาคุณไปชมงานที่ร้านโคอิเตะที่ collab กับ Genshin Impact นะครับ สาขาที่ผมมาก็คือสยามสแควร์วันผมไปมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดทั้งหมด ห้าสิบสี่ สาขานะครับคุณดูได้เลยครับรูปอยู่ที่นี่แล้วไม่ต้องห่วงครับต่างจังหวัดก็มีครับส่วนตัวกิจกรรมนี้จะจัดจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นครับและวันที่ สามสิบ เนี่ยเขาก็จะมีจับฉลากแบบพิเศษด้วยนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง ในงานจะมีกิจกรรมทั้งหมด สาม กิจกรรมนะครับวันที่ สามสิบ ก็จะเป็นแบบนี้เลยกิจกรรมแรก Let's Share ครับจะเป็นการถ่ายรูปวิดีโอกับสินค้า collab ลงใน Facebook หรือ Instagram หรือ TikTok ของคุณก็ได้ แล้วก็ติดแฮชแท็กที่คุณเห็นในจอเลย แล้วก็นั้นเอาให้ทีมงานดูแล้วคุณก็จะรับการ์ดลายพิเศษจาก Genshin Impact ไปเลย ส่วนกิจกรรมที่ สอง จะเป็นกาชาปองบอลสุ่มครับก็จะเป็นการสุ่มรับของ merchandise ฟรีครับแต่เงื่อนไขคือคุณจำเป็นที่ต้องซื้อ combo set สองชุดขึ้นไป และคุณจะได้รับสิทธิ์หมุนกาชาปองทั้งหมด หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง คน ของผมตอนครั้งแรกที่ลองผมได้ของดีเลยครับผมได้ standee แต่พอผมไปซื้อจริง แล้วผมมาหมุนกาชาเท่านั้นแหละครับผมได้เข็มกลัดโยอิมิยะ วิธีการก็แค่เอาใบเสร็จให้ทีมงานดูแล้วคุณก็เอาเหรียญแล้วก็ไปหยอดตู้กาชาปองได้เลยสู้ๆนะทุกคนล่ะส่วนกิจกรรมสุดท้ายก็คือ Lucky Draw ครับ Lucky Draw เนี่ยก็จะเป็นการที่คุณทำกิจกรรมที่ สอง แล้วมาต่อ combo ที่นี่ได้เลยครับสิทธิ์ Lucky Draw เนี่ยเขาจะทำการให้คุณสแกน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยครับเขาจะจับฉลากแจกโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในงาน แล้วคุณก็จะได้รับของไปเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ สามสิบ นี้ที่คุณจะไปกันที่สาขาเซนจูรี่อ่อนนุชเนี่ยจะมีการจับฉลากผ่านออนไลน์ด้วยซึ่งคุณไปที่หน้างานแค่ครั้งเดียว ซื้อของครั้งเดียวคุณลงทะเบียนได้ สอง แบบเลยนะครับแบบที่ หนึ่ง ก็คือลงที่หน้างานที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ และจากนั้นคุณไปลงทะเบียนต่อจากในเพจ Facebook ของทางโคยเตะได้อีก เท่ากับได้ลุ้น สอง ชั้นเลยนะครับฉะนั้นต้องไม่พลาดแล้ว กิจกรรมทั้งหมดนี้จำกัดเพียงแค่ หนึ่ง คนต่อหนึ่งสิทธิ์ต่อ หนึ่ง กิจกรรมเท่านั้นนะครับยกเว้น Lucky Draw ที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับฉะนั้นเตรียมตัวกันไปให้ดีวันที่ สามสิบ รีบไปตั้งแต่เช้าเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายและคุณสามารถได้ Lucky Draw สองช่องทางอย่าลืมไปที่เซนจูรี่สาขาอ่อนนุชนะครับเวลา สิบเอ็ด โมงถึงแค่ สี่ โมงเย็นเท่านั้น ผมจะบอกให้นะครับว่าของสะสมเนี่ยมัน limited มากนะคุณมีแต่ของน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะครับแถมตัว Scratch Card เนี่ยตัวบัตรขูดอันนี้นะครับก็สามารถสั่ง Delivery ได้ด้วยนะ สุดท้ายตัวผมก็พูดตรงๆเลยว่าอยากได้ figure คลีอัศวินดอกไม้เพลิงมากมากนะครับโอ้จริงๆมีอีกเยอะเลยครับที่ผมอยากจะได้เอาเป็นว่ามีของน่ารักน่ารักสะสมเพียบครับก็อย่าลืมไปติดตามกันที่KOITheThailand นะครับลุงไปแล้วบุย